สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมากับเกมสยองขวัญที่มีชื่อว่า Devour นั่นเอง
วู้
น่ากลัว
สุดยอด
นี่กลัวมากเลยอะก่อนหน้านั้นเราเจอผีที่แบบใส่ชุดแดงใช่ไหมแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะเราเจอผีโรงพยาบาลบ้าครั้งนี้เนี่ยเรามากันในธีมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
อืม
ใช่
ทุกคน
ว้าว
แล้วเราจะคุยกับเขารู้เรื่องเหรอพี่
ถ้านึก เอองั้นเราพูดว่าอาริกาโตะละกัน
อะไรกันนี่ก็ตกหมดเลยเหรอ
อาริกาโตะ เบนโตะ
เออ
โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะ ได้เปล่า
ซูชิได้ได้หมดเอาเป็นว่า
อ๋อ
เราจะเจอผีอะไรและรูปร่างหน้าตาจะสยองขวัญขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะไปเล
ไปเลย อยากดู
ย วิวกดพร้อมแล้ว คินุงาวะประเทศญี่ปุ่นซาร่ายามาชิตะได้พยายามอัญเชิญปีศาจ
Kinugawa, Japan. Using rituals remembered from her time with satanic cult The Watchers,
Azazel ออกมา และเขาได้ใช้อาศัย ความรู้จากช่วงที่อยู่ในลัทธิปีศาจนั้นผู้
Zara Yamashita has been attempting to summon the goat demon Azazel.
พิทักษ์แห่งอาซาเซล เธอได้ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำใต้โรงแรมที่ครอบครัวของเธอเป็นเจ้าของ
Hidden away in the caves beneath a family-owned inn,
และได้พบกับแมงมุมขนาดยักษ์ที่เหมาะจะทำเป็นเครื่องสังเวยในพิธีกรรมอันนั้น
Zara discovered giant nesting spiders to offer up as foul blood sacrifices.
แต่พิธีกรรมไม่เป็นไปอย่างที่ควรเธอทำบางอย่างผิด
But the ritual has gone wrong, and now Azazel has possessed Zara's body and mind in the cruelest of ways.
พลาด ไป ตอน นี้อาซาเซลได้กลับมาครอบงำทั้งร่างกายจิตใจของเธอด้วย วิธีที่โหดร้ายเกินจินตนาการ ในฐานะอดีตสมาชิกลัทธิ
As a former cult member and one of Zara's loyal friends,
เพื่อนที่ใกล้ชิด ที่สุดของซาร่า ในที่สุดเราก็ตามหา โรงแรมนั้นจนเจอและพบ
you have finally located the inn after months of silence.
ว่าโรงแรมนี้เนี่ยมันเงียบหายหลายไปหลายเดือนจริงๆ
You dread what awaits you within.
แต่ ไม่รู้ว่าด้านในมันมีอะไรกันนะ
อืม
ต้องมาช่วยเพื่อนอีกแล้วเหรอ ทำไมเพื่อนเราขยันก่อเรื่องจังเลยอะ
เออ ทำไมล่ะ
Azazel อีกแล้วอ่ะ
Azazel อีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ว่าแต่
พวกเขาไม่มีไอ้นี่เลยเหรอไม่มีบทเรียนกันเหรอว่าการปลุกปีศาจ Azazel ออกมาเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันพินาศไปหมดอะใช่ไหมพี่กิต
ว่าแต่ ไอ้ยนี่ผม นี่ผม
ไม่ใช่นั่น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 ต้นไม้
เอาเอา แล้วทำไมพี่ไม้หน้าเหมือนพี่กิตขนาดเนี้ย
เหมือนไหมเหมือนไหมคอสเพย์คอสเพย์
โอเค ไป
ไป
เราอย่าเพิ่งพูดพร่ำทำเพลงเลยทุกคนเรารีบเข้าไปด้านในกันดีกว่า
เอ้า
ไม่รู้ว่าซาร่าจะเป็นยังไงบ้างปกติอะซาร่าก็อาจจะเป็นชนิดน้ำสำหรับเด็ก
เข้าไงอ่ะ
ชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่
ชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่
อะไรแก้ปวดหัว
ปึ๊บนี่นี่ตรงนี้มีใครเปิดทางให้เราอยู่
เขาด้วยเขาด้วยเขาด้วย
โห
โอ้ยเข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย
ไปด้วย
ดูเหมือนว่าในโรงแรมแห่งนี้จะเป็นโรงแรมออนเซ็นนะทุกคน
หุย ใช่
ว้าว
ดูดิ มีรองเท้าแตะที่แบบว่าเหมือนกับโรงแรมญี่ปุ่นเก่าแก่เลย
เราเจอกระเป๋าพยาบาลเลย
เขาเรียกว่าเรียวกัง
โอเคเรียวกัง
เฮ้ยพี่
เหมาะ เฮ้ย อะไรกัน
ฮะ
ตรงเนี้ย เอามาดูดิ
ทำไมหรอ
เราไปซ่อนได้ด้วยอะ
เฮ้ย
อุ้ยมิดมิดมากเลยเห็นชัดเจน
จุ๊บแจง เอาจริงๆว่าถ้าฉันเป็นผีฉันก็เห็นเธออะแล้วจะแอบ
อืมก็อ่ะ
เฮ้ยวันเดย์
เข้าไปกันทำไมล่ะ
เอามาเอามาเอา
อยากเล่นไง
สำรวจเร็วดี
มาเอามา
อยากเล่น
กว่าว่าซาร่าจะอยู่ที่ไหนบางทียายแมงมุมนี้อาจจะเป็นตัวอะไรบางอย่างที่ลักพาตัวซาร่าไปก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ซาร่า
กำแพงมีรู
ที่ไหนอ่ะ
กำแพงมีรูประตูมีช่อง
นั่นนะผมว่าแล้วคุณต้องเล่นมุกนี้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนกำแพงมีรูไม่เท่าไหร่ดูใยแมงมุมตรงนี้สิทุก
ทำไม
ใช่มันมีใยแมงมุม
คน ทุกที่มีใยหมดเลยอะสงสัยเขาจะเป็นคนที่เป็นห่วงกันห่วงใย
อืม อื
มันมีเลือดด้วยอะตรงเนี้ย
ม
อืมฉันว่าเลือดตรงนี้ไม่ค่อยน่าตกใจสักเท่าไหร่นะเพราะบางทีพี่ไม้ก็ชอบเอาหัวชนกำแพงใช่ไหม
<chuckles>
ใช่ชนบล็อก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 
เพื่ออะไร
บล็อก
<laughs> อ๋อหัวแตกนั่นเอง
เพื่อ
หัวแตกกันแหละ
ไปเหอะฉันว่าเรารีบหากันดีกว่า เออซาร่าเธออยู่ไหน
เออซาร่าอยู่ไหนอะ
ซาร่า
ซาร่า
ซาร่
อู้
โอ้ยชื่อชนอะไรอะ
า ฮะ
กระป๋อง
นี่เราผมผมเตะเตะเตะ
มีชนกระป๋องด้วยนะ
นายอย่าทำเสียงดังดิเดี๋ยวไอ้ปีศาจ
กระป๋อง
Azazel มันก็รู้หรอกฉันจะลองเปิดดูตามห้องต่างๆดูนะ
นี่ไง ข้างนอกแล้ว
ห้องนี้เป็นห้องพักผ่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
หย่อนใจนะคะ
มีโต๊ะนกด้วย
มีสนุกด้วยเอ๊ะแล้วนี่อะไรอะ
นี่
มีนมด้วยอ่ะมีนม
อันนี้มันน้ำยาซักผ้าขาวสูตรพิเศษนี่นา
ถูกต้องบ้านฉันเรียกว่าไฮเตอร์ไฮเตอร์ซักผ้าขาวปราศจากโรคภัยและสิ่งมีเชื้อโรคอะ
อืม
ออกมาข้างนอกได้
เฮ้ย ถ้าจากเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยเขาว่ากันว่าซาร่ามีการทำพิธีอะไรบางอย่างในถ้ำลึกลับป่ะ
ที่ถ้ำปะ ถ้ำในบ้านของเขาเองใช่ใช่ใช่ต้องไปหาถ้ำ
ใช่
เฮ้ย
งั้นเราลองเดินรอบๆบ้านดูก่อนละกันเพราะว่าซาร่าเขาไม่ขุดถ้ำในบ้านแน่นอนอะ
โอ้
แล้วถ้ำมันอยู่ตรงไหนอะ
อืม
ไม่รู้แฮะ เฮ้ยประตูตัวนี้ก็เปิดไม่ได้โห
อืม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนนี่ข้างนอกเลย
บ้าจริง
กว้างมาก
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยนี่ข้างหน้าเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ถ้ำ
เฮ้ย
อุ้ย
นายจะเข้าถ้ำเลยเหรอ
เฮ้ยมันลึกมากเลยลึกขนาดนี้เนี่ยน่าจะไปถึงแก่นโลกแน่นอน
พี่ลองตะโกนดิ
เข้า เข้าจริงเหรอ
ฮัลโหลโลโล
ฮัลโหล โลโล
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อน
จุ๊บแจงจุ๊บแจงจุ๊บ
ไม่ใช่ เพื่อนกระดูกเงียบดิ
เฮ้ย
เฮ้ย มีคนร้อง
เออ
อ๋ออ๋อ เฮ้ย โอ้มรึกึกเกยมรึกึกเกย
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้น ฉันได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆกับมีคนสวดมนต์อยู่ด้านในด้วยล่ะ
ใช่
เสียงชัดมากอะ
ใจเย็นๆนะ
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้
เราจะแอบเข้าไปดู
อุ๊ย
โอ้โหได้โปรดมอบพลังให้แก่ข้าด้วยเถิด
เฮ้ย
นั่นมันเสียงซาร่านี่
เออซาร่า
ซาร่าเธอทำอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยซาร่า
เออข้าขอพลังข้าขอพลังนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เอาเอาพลังนั้นมันมาเอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ข้าไม่ได้ตั้งใจข้าไม่ได้ตั้งใจจะ
อุ๊ย อุ๊ยเขา
เอาเอาซาร่าไข่
ลบหลู่ท่าน
เฮ้ยซาร่าเขา
มันอ้วกไข่ออกมา
อุ้ย
เฮ้ย
ซาร่า อุ๊ย
อุ้ยคาน
ซาร่าวางไข่
ไม่มีรูแล้ว
ซาร่าวางไข่
ไม่ มันไม่ใช่ไข่ซาร่าแน่นอน เขาชาที่ฉันจำได้นะคือซาร่าเนี่ยได้เอาแมงมุมตัวใหญ่ยักษ์นี้มาทำพิธีบูชายัญใช่ไหม
ใช่
ซึ่งปีศาจ
อืม
Azazel น่าจะอาศัยร่างของแมงมุมอันนี้เนี่ยสิงเข้าไปในของซาร่า
งั้นซาร่าก็มี
แล้วกลายเป็นไข่เพื่อเอาลูกออกมากำจัดพวกเราแน่นอน
งั้นซาร่าจะกลายเป็นแมงมุมเปล่าอ่ะ
แล้วนี่ไงแท่นพิธีเหรอ?
อืมต้องนะดิ
นี่ไง
ตรงนี้คือแท่นพิธีในการเอ่อน่าจะเอาไข่มาเผานะ
เขา
ดูจากทรงแล้วเห็นไหมมันมีฐานอยู่อ่ะ
เขามีรูปหัวกะโหลกไว้นะ
ว่าแต่ที่พี่กิจถืออยู่มันไข่เป็นสัญลักษณ์อะไรหรอ
มันไม่มีสัญลักษณ์มันมันสกปรกมากเลยเราต้องทำความสะอาดมันก่อนหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยมันดิ้นมันดิ้นด้วยนะ
อ๋อเอ้ยมันดิ้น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 ฉันว่าเก็บมันมาก่อนเลยฉันมีน้ำยาซักผ้าขาวอยู่
เฮ้ยเฮ้ย งั้นแสดงว่า เฮ้ยน้ำยาซักผ้านะ
ไป
ซักซักไข่
งั้นพวกเราหาห้องน้ำกันดีกว่าห้องน้ำที่พอจะใช้น้ำยาซักผ้าขาวอันนี้ได้อาจจะต้องเป็นห้องน้ำที่ใหญ่หน่อยไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะต้องล้างหลายน้ำมาเร็วมาเร็วมาเร็วตามมาตาม
เอาเป็นอ่างออนเซ็นเลยไหม
แต่ว่าที่นี่จะมีบ่อน้ำร้อน
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
อู้
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
แมงมุม
เฮ้ย เฮ้ย
เย้อวิญญาณ Azazel จะฆ่าเจ้า
ไอ้ยา
อุ้ย
เฮ้ยนี่เจออีกแท่นหนึ่งแล้ว
เป็นรูปอะไรอ่ะรูปไฟเหรอ
ทำไม
แท่นนี้เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆตัวหนังสือญี่ปุ่นนะ หรือว่าเป็นรูปไฟ
รูปไฟรูปไฟ
เออเปลวไฟ
ไม้
โอเค
เปลวฟ้าผ่าปัตตภีโอเค
เท่ากับว่าตอนนี้เราได้สองสัญลักษณ์แล้วเอ้ยเฮ้ยแมงมุม
อุ้ย แมงมุม
โอ้โหเออมันกำจัดข้าอีกแล้วรูปหัวกะโหลกหนึ่งรูปไฟหนึ่ง
เยอะจังอ่ะ
เราเดินทางมาด้านนอกก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในเผื่อว่าเราอาจจะเจอกุญแจอะไรบางอย่างหุ้ยมีเศษกระดูกเพียบเลย
นี่ ที่กางเขน
ทุกคนนี่บ่อออนเซ็นนี่เรา
เฮ้ย
เฮ้ย
พอล้างมันในนี้ได้ไหม
เฮ้ยแต่บ่อมันสกปรกมากเลยเขียวปีเลย
นี่นี่เนี่ยไข่ที่เราได้มา
เพื่อน
อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราลอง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 ล้างดูนะเพื่อนแป๊บนึงนะ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวฉันฉันใช้น้ำยาใส่ลงไปให้แทนเลย
เฮ้ย เทคลอรีนเลย
รู้สึกมันค่อยๆขาวขึ้นนะ
อ๋อ
เฮ้ยเพื่อนมีบ่อล่างด้วย
ขาวใสเป็นยองใยออร่า
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะไปล้างล้างบ่อล่างนะ
โอเค
เฮ้ยมาใหม่แล้ว
เฮ้ย
มีสองบ่อจริงๆด้วยแฮะ สุดยอดเลยครับผม
บ่อล่างบ่อล่าง
เพื่อนเราล้างไข่อะนะ
เฮ้ยล้างตรงนี้มันจะดีเหรอ
เออไข่ใครอะน่ะ
ไข่ไข่แมงมุมเนี่ยถืออยู่เนี่ย
อ๋อไข่แมงมุมอ๋อล้างเลย
<laughs>
โอ้โห
แหม อยู่ดีๆมาขออนุญาตล้างไข่เอาแล้วนั่นล้าง
โอ้ ล้างไข่จริงด้วย
นั่นล้างไข่จริงๆ
อืมโยกแบบอืม
เรายิ่งใส่สโลงก็ยิ่งเหมือนด้วย
แหมสะอาดนะ
เฮ้ยไข่ขาวแล้วอะ
เออขาวจริงมีสัญลักษณ์ด้วย
เออมีอะไรอ่ะ
อยาก
เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับรูปดาวพี่กิต
นี่ ใช่เหมือนรูป
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่สัญลักษณ์เป็นรูปดาวเอาล่ะเราต้องหาแท่นรูปดาวเพื่อเผาแล้วบูชายันมันต่อ
เออดาวจริง
แล้วก็ต้องหาไข่ด้วยนะคะแป้งว่านะ
เฮ้ยเจอกุญแจเพื่อน
ไข่ต่างๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่แมงมุมก็ได้เอาเลยเก็บเลย
กุญแจเบอร์ห้า
ไมกี้เจอกุญแจหมายเลขห้าตอนนี้ที่แป้งเจอนะจะเป็นประตูเบอร์หนึ่งแล้วก็เป็นเบอร์สองนะครับผมห้องข้างหน้าเบอร์ห้า นี่นี่นี่
เฮ้ยนี่
เฮ้ยเบอร์ห้าเบอร์ห้า
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เปิดเลยเปิดเลย
ทำไมเปิดเลย
อ่า
เอ๊ะ
อุ้ย
ในกาทราย
แท่นพิธี
แท่นนาฬิกาทรายจริงๆถ้าเราดูที่แท่นแล้วเนี่ยเห็นไหมว่ามันเหมือนเป็นแบบ
หลบหลบหลบ
เอ่อปรสิตออกมาจากเทียนแล้วก็เป็นรากไม้ไหลออกมา
เออมันโอ้โห สยองมากนะ
เออเฮ้ยทำไม
เออ จริงด้วยอะ
เนาะ
ฮะ
ทำไมเปิดห้องนี้กันหน่อย
เปิดตรงนี้เหรอ
ไหน
เออเบอร์ห้า
เออเออเปิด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 ว้าวฉันเจอ
เฮ้ย
น้ำยา
น้ำยาซักผ้าแล้วฉันเอาไปก่อนเลยแล้วกัน เราต้องหาแท่นทำพิธีลายหัวกะโหลกนะเอ้ยหัวกะโหลกเจอแล้ว ตอนนี้เราต้องหาแท่นทำพิธีลายอะไรนะพี่กิต
ลาย ลาย
ดาว
เฮ้ยใครใครใคร
ดาวดาวดาว
ลายดาวลายดาว
ห้องมีไข่พี่
เบอร์เบอร์สอง
เก็บมาเลยเก็บมาเลย ตอนนี้ฉันจะสำรวจรอบๆก่อน
มาแล้วมาแล้ว
น่าจะมีประตูที่ไม่ต้องใช้กุญแจอยู่นะ ตรงนี้เป็นประตูเบอร์สี่ แล้วก็อีกประตูหนึ่งเปิดได้ เฮ้ย ฉันเจอ แท่นทำพิธีรูปตุ๊กตาอยู่ด้านบน
เจออะไร
เย้
ห้องอะไรอะพี่
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
กุญแจห้องเก็บของครับไม่มี
เฮ้ยผมมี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 
เฮ้ยจริงเหรอ เปิดเลย
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยมีงูเขียวด้วย
โอ้โห ห้องเก็บของมีพีระมิด
เฮ้ยงูเขียว
งูเขียวงูเขียวระวัง
อ้ายงูเขียวอ้าย
เฮ้ย
อืม
ตลกมากป่ะ อ่ะ เอาไฟแยงแล้วกัน
ไม่มีพีระมิด
เฮ้ย งั้นเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย ด้านบนจะมีรูปตา รูปพีระมิดนะคะ
ลูกแพะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายห้องที่เรายังเปิดไม่ได้ งั้นอย่างนี้ดีไหม เราเอาไข่ของจุ๊บแจงเนี่ยไปล้างก่อน เราจะได้รู้ว่าอีกอันนึงเนี่ยอาจจะเป็นที่นำทางสำหรับกุญแจหรือไม่ก็ล่อแมงมุมมาออกไข่อีกก็ได้นะ
อ่า
ใช่พี่จะไม่ไหวแล้วเหมือนกันไข่มันสกปรกมากจะต้องการล้างไข่โดยเร่งด่วน
ดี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 
โอเค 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 งั้นเดี๋ยวฉัน
เฮ้ย
เอาน้ำยาโรยลงไป
เฮ้ยเพื่อนเราเอา
โรย
โอ้ย
เราคิดว่าเราเอาเอาน้ำยามาวางไว้แถวๆห้องออนเซ็นทีเดียวเยอะๆเลยป่ะ
ได้
เออ
ผมวางไว้ก่อนนะผมดับไว้ก่อน
นี่ไง
ดีนะ เพราะฉันว่าหลังๆมาเนี่ย น่าจะต้องหาน้ำยาเยอะมากๆเลยอะ
พี่ไข่แจงรูปไฟแจงจำได้ด้วยว่าอยู่ตรงไหน
รูปไฟเหรอ
หน้าถ้ำป่ะหน้าถ้ำป่ะ
ใช่
เออ หน้าถ้ำไปไปไป
โอ้
ไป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 
ไป
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทาง
ไปเลยไปเลย
ฮะ
นี้
อ๋อแหม
ทางนี้
เราก็งงไง เราไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะเรียวกังอะ เราเคยแต่เป็นริงกัง
เอ้ยอุรังอุตังป่ะ
อืม
<chuckles> จุ๊บแจง ทำพิธีเลย ร่ายรำ
เร็ว ขอพรขอพรเร็ว
โอ้โห
โอ้มันเลยกึ่งมันเลยกึ่ง
โอ้มันไง
โอ้ ขอให้ดวงวิญญาณของ Azazel จงไปสู่สุขิตสุคติด้วยเถิด
เรียบร้อย
เฮ้ยไข่ไหมโอ้ยอุ้ย
วู้ฮู้ เฮ้ย ได้ยินเสียงหัวเราะอะ เหมือน
พี่ไม้
พวกเรา
มีใครกรีดร้อง
หัวเราะ
พวกเราหัวเราะกันเอง
ไม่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 ฉันได้ยินเสียงกรีดร้อง
มันเสียง มันร้องโหยหวนนะ
เออ แกปลดปล่อย Azazel ไม่ได้หรอก เฮ้ย
เฮ้ย
ไง
ฉันฉันฉันว่าท่าทางมันไม่ค่อยดีแล้วนะตอนเนี้ย
เอาไงเอาไงอะ
เหมือนมีใครบางคนกำลังมา
เฮ้ยเสียง เสียงอยู่ในบ้านเปล่า
เอออยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไปบ้านของพี่ทำไงอะ
เราเราเอาไงดีอะ
จุ๊บแจงลองเข้าไปดูดีกว่าปะ
ไปดิ
พวกเราลองเข้าไปดูดีกว่า เผื่อ Azazel ตอนนี้กำลังขอความช่วยเหลืออยู่ เอ้ยไม่ใช่อาซาเซล
เฮ้ย
ซาร่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ my god โอ้โห
ไม่
มันยังไงยังไงอะ
ซาร่าแปลงร่างเป็นแมงมุม หนี
วิ่ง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 
หนี
วิ่งดิครับ วิ่งดิครับ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหนีไปไม่ได้
ยิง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 
โอ้ยหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ไปแล้ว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 
เข้ามาในนี้แล้วปิดประตูด้วย เข้ามาในนี้แล้วปิดประตู
โอ๊ย
เร็ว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 
อ้ายปิดปิดปิดอ้าย
พี่พี่ แจงโดนทิ้งแจงโดนทิ้งอยู่คนเดียว
ว่าไง เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปหลบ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 เฮ้ย
มีใครมีใครมีใคร
พี่กิต หนูเจอใคร งั้นตอนนี้เราไปรวมกับจุ๊บแจงในออนเซ็นก่อน
ไปเลยไปเลย
เพราะว่าแป้งได้ไข่มาอีกหนึ่งฟองแล้วเฮ้ยพี่กิตเจอกุญแจ
กุญแจกุญแจกุญแจ
ไอ้เบอร์แปด มาทางนี้ครับ
เบอร์แปดอยู่ด้านบนครับ
พี่มายัง
จุ๊บแจงพวกเรามาแล้วอุ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ปะ
เร็วกลัว
เห็นดิ
ทำไมถึงแบบร่างกายแบบหลอนขนาดนั้นน่ะหน้าตาเขาดูซีดเซียวมากเลย
คือ หัวเป็นซาร่าตัวเป็นแมงมุมอ่ะ
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยได้เสียงได้ยินเสียงลูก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 
ผมผมผมฉีดแล้วผมฉีดแล้ว
เสียงไม้มันเอียดอาร์ตเหลือเกิน
เฮ้ยเมื่อกี้
ทุกคนตามฉันมาติดๆนะ
เมื่อกี้ผมเผาลูกแล้วลูกมันทิ้งไข่เลยมัน drop ไข่
มาเลยมาเลยพี่
ด้านหน้าตัวนี้มีแมงมุมอยู่ฉันเผาเรียบร้อย หัวแพะอยู่ที่ไหนอะมีใครเจอบ้าง
ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ครับ
โอเคนำไปเลยครับนำไปเลย น่าจะเป็นห้องพักผ่อนหย่อนใจหรือเปล่านะ
ห้องนี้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 
โอเค
นี่ไปเลยไปเลย
ทุกคนดูลาดเลาให้ฉันด้วยเดี๋ยวฉันขอทำพิธีก่อน
อุ๊ย
ภาวนาเลยภาวนา
โอ้โห จะเสกคาถามหารรวย โอ้ละใครที่มีสัญลักษณ์แพะได้ถูกไหม้มอดไปแล้วเฮ้ย
ไม่แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยพวกเราหายไปคนนึง
เดี๋ยว จุ๊บแจงมันหลบ
เอา
จุ๊บแจง
ออกมาเลยนะ
เนี่ย
มาแล้วด้วยเนี่ย
เฮ้ยว้าย
มันมาแล้วพี่
ฉันได้ยินเสียงมันมาแล้วมันมาแล้วคอยดูรูให้ดีๆนะ
ออกมาช่วยกันฉายนะ
มันอาจจะโผล่มาที่รูก็ได้
พี่เจอกัน
เจอกันไหนอะ แล้วตู้อะไรแอบได้คนเดียววะ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเงียบว่ะ
ห้องนั้นมีไฮห้องนั้นห้องนั้นมีไฮเตอร์เอาใครเอาไฮเตอร์ไป
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วเตรียมตัว
เสียงเสียงมันใกล้มาก
ใช่หรอ
ระวังนะ
มันจะมาจากรูปะเนี่ย
มาจริงมาจริงมาจริง
กิน
มา
หนูกลัว
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไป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 เปิดประตูไม่ได้
เฮ้ยฝั่งนู้นเปิดประตูอยู่อ่ะ
อ้ายพี่กินปิดประตูดิพี่กินปิดประตู
เฮ้ยเฮ้ย
ปิดแล้ว พี่กินปิดประตู
เออปิดไว้
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วเฮ้ยฝั่งฝั่งนี้ไม่ที่แอบผมแอบอีกรูนึงแหวก
เอาแล้วแล้วพวกเราอะ
เอาเอาแล้วทิ้งไว้สองคนอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ไม้ไม่เป็นไรหนูมีกระเป๋าพยาบาลอยู่
อ๋อคือ
เออก็เกิดถ้าเกิดมันมาผมมาช่วย
โอเคมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วจริงเหรอ
ไปจริงไปจริง
พี่มันมาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ไม้พี่ไม้มาอยู่กับหนูดิ
อยู่ตรงไหนอะฝั่งไหนอะ
นี่ไง
โอเค
พี่กากพี่กินออกมาอีกแล้ว
เฮ้ย
อ่ะซ่อนมั่ง
ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์รูปโออ่ะเอ้ยรูปรูปงูกินหาง
มังกรหรือเปล่า
งูกินหางกินกลางตลอดตัว
เขาเรียกว่าอูโรโบลอส
เฮ้ยมันมาพี่มันมาระวังระวัง
อ๋อ
มาสักทีดิ
แล้วใครต้องการไฮเตอร์ เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเงยขอกินสักทีจะ
ไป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 
ไปแล้ว
ได้ลืมบุญคุณ
แล้วขังไว้ขังไว้ก็จุ๊บแจง
ไม่เอา
ไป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  ไปแล้วเอ้า
โอ้ย
ใครโดนอ่ะ
มีคนโดนมีคนโดนลักพาตัวไป
มันเร็วมากเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยจุ๊บแจ๊ก
พี่ไม้โดน
พี่ไม้
ไข่ผมตกตรงนั้นอะ
พี่ไม้หายไปไหนอะ
ผมอยู่ในรังแมงมุมตอนนี้
โอ้ my god นี่ไงเจอแล้วไข่พี่ไม้
แจงเอาไข่ไป
ผมกำลังหาทางออกอยู่
โอเค
ไข่ทำไม
ตอนนี้ เราลงไปล้างไข่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วยพี่ไม้ด้านล่างนะครับทุกคน
ฮึบ
ครับ
นี่ไงนี่ไงพี่ไม้อยู่ด้านบน
ผมหนีออกจากรังมาได้แล้ว
โอ้โหพี่ไม้อยู่ใกล้จากเรามากเลย
ทำมา
อ๋อ
อะ
ที่เดิมเลย <laughs> กลับที่เดิม
เอา
อ้าว
ขอล้างไข่แป๊บนึง
เอา ผมช่วยต้นไม้อยู่ผมช่วยต้นไม้อยู่ผมอยู่ข้างบนเมื่อกี้
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณมาก thank you
จุ๊บแจงกับฉันเราสอง ไม่รู้ว่ามีน้ำยาซักผ้าขาวอยู่ตรงนั้นอยู่หรือเปล่านะจุ๊บแจง
เขาว่าทำ
ผมมีผมมีผมก็เก็บมาแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราล้างไข่ไปแล้วสามฟองอะ มันอาจจะร่อยหรอ
เฮ้ยมันต้องมีอยู่ดิพี่มันต้องมีนะ
ตะกี้เปิดได้แล้วตะกี้เปิดได้ผมเปิดได้
น้ำตัวนี้สดใส
โอเคแจงขอล้างก่อนนะ
โอเค น้ำสองอันสดใสล้างเลย
รูปดาวอันนี้รูปดาว
จวบจุบจวบจวบจวบ
เฮ้ยเพื่อนเราเจอแท่นพิธีรูปดาวแล้วเราเราล้างเลยได้เปล่าเฮ้ย
จุบจวบถูถู ถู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 โอเคโอเคชำระเลย
เอาเลยไหมอ่ะ งั้นปิดประตูก่อน
โอเค
เฮ้ยพีระมิดพีระมิดเอ่ออยู่ชั้นสอง
เฮ้ยทำไมของฉันมันไม่สะอาดอ่ะ
นู่นพี่ไปล้างข้างบนอันนี้มันสกปรกไปแล้วอะ
เชีย
ชึบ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 
มันจะมาไหมตะกิด
ล้าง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 
เฮ้ยมันมันมันเฮ้ยเหมือนมันเหมือนเหมือนได้ยินเสียงมันอ้วกอ่ะ
ปึ๊บ
เออ
โอเค สัญลักษณ์ของฉันคือสัญลักษณ์รูปหัวกะโหลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย ไอพวกแมงมุมมาดูที่ซ่อนของเราแล้วจุ๊บแจงเราต้องไปสมทบกับเพื่อนๆ
หัวกะโหลก พี่หัวกะโหลกอยู่ในถ้ำพี่แป้งหัวกะโหลกของพี่อยู่ในถ้ำ
ตะกิดเอาไงดี
โอเค
เดี๋ยวเราเข้ามารวมกับเขา
แต่ว่าในถ้ำตอนนี้มันอันตรายเกินไปหรือเปล่าจุ๊บแจงคิดว่าพี่จะพอไหวไหม
คุณจะไปถ้ำอ่ะคุณจะไปถ้ำถ้าคุณจะไปถ้ำผมจะไปถ้ำด้วย
ไหวอะพี่
ประตูประตูนี้เปิดได้วะ
โอเคงั้นไปถ้ำ มามามาจุ๊บแจงมา
อ่ะเปิดยังไง
แต่ทำไมออกซ้ายทำไมออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
มานี่มานี่มานี่มามามา
ไปดิไปเลยไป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 
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
ทางไหนอะ
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยอยู่ที่ฝนตกอ่ะ
เออฝนตกเฉยเลยไปเป็นไร
พี่แป้งโดน
แป้งโดนจับเหรอ
แป้งโดนจับ ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน
ไม่
แป้งโดนจับที่ไหน
รู้สึกว่ามันเอาฉันมาในถ้ำอ่ะถ้ำมันใหญ่มากเลย
แป้งต้องออกมาก่อน หาทางออกมาก่อน
ฉันค่อยๆมุดออกมาอยู่โอ้โหเมื่อกี้ฉันหันไปคิดว่าจะเจอจุ๊บแจงไม่เจอแถมยังเจอแมงมุม โอ้ทุกคนฉันอยู่ในถ้ำฉันอยู่ในถ้ำแมงมุม
ออกมาออกมา
โอ้โหกูอยู่ในถ้ำของจริงเฮ้ยทำไม
ใช่ฉันอยู่ในถ้ำเลย
ฮะ
ทำไมเอาเอาไข่ไข่กะโหลกมาด้วย
บอกเลยนะว่าในถ้ำอ่ะไม่ได้มีแค่เพียงฉัน
ผมล้างอยู่ ไหนไข่กะโหลก
มีแมงมุมพิษด้วย
โอเคโอเคงั้นเราไปช่วยแป้งกันทำไม
ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
คอมอน
ไข่หัวกะโหลกอยู่ที่แม่น้ำออนเซ็นนะ
ไม่
ขอวางพีระมิดก่อนนะเจอไข่ใบใหม่แล้ว
ฉันโดนจับเพราะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห
ผมล้างแป๊บผมล้างแป๊บ
แกไม่มีทางออกไปจากที่นี่ได้นางพญาเรารู้ทุกสิ่ง
โอเคเอาไว้ไหนไข่กะโหลกใครไหน
ตามมาตามมา
อยู่ไหนอะตะกิดอยู่ไหน
นางพญาแกไม่ได้ดูเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน
มาถ้ำ
แป้งจะบอกว่าแป้งเจอซาร่ามุดออกมาจากรูเจ้า
ตะกิดเฮ้ยตะกิด
เฮ้ย
นั่นมันมองเราผ่านทางรูแล้วตอนนี้มันมุดกลับเข้าไปแล้วพวกนายอาจจะโดนมันฆ่าก็ได้นะระวังตัวไว้ดีๆ
เอาไงเนี่ยตะกิด โอ้ my god
ฉันจะรออยู่ที่ในถ้ำที่มีหัวกะโหลก
งั้นไปเลยตะกิดไป
พร้อมกับแมงมุม เพื่อนซีของฉันมีอีกห้าตัวอยู่ในนี้
วิ่งครับวิ่ง
วิ่ง
จริงมันเนี่ยจริงมันเนี่ยห้าตัวเลยเหรอ
จริงห้าตัว
ไฟไฟฉายเราพอปะเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะล่อมันนะฉันจะล่อมันให้มันมาเยอะกว่านี้
พอเถอะ
โอ้ยโอ้โห
อุ้ยเร็ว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 
ข้างหลัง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 
ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยซาร่ามาซาร่ามา อย่าทำอะไรเพื่อนฉัน
เอา
งั้น
ทำไมวางไข่ไว้นี่
อย่าทำอะไรเพื่อนฉันโอ
ดอกดอกด้อกไปก่อนแล้วกันดอกไปก่อนแล้วกัน
ย โอ้ยฉันเจ็บปวดทรมาน มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
เอางั้น
เออมีคนมีคนว่าเออเออ
สวนเลยสวนเลยสวนเลย
แป้งวางไข่แป้ง
ฉันสวดเลย โอ้โหอปัจเยปฏิเทเทนาพระวิญญาณของ Azazel อาจจะเอาเพียงเพียงปื๊ดอะปื๊ดปื๊ดปื๊ดเรียบร้อย
แล้วจุ๊บแจงอยู่คนเดียวอ่ะจุ๊บแจงไหวปะเนี่ย
เฮ้ย
นั่นไง <laughs> นั่นไง
เสียงกรี๊ดนั้น
ไม่ได้ไหวพี่ได้ไหวอยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไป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 
ไม่น่าไหวแล้ว
ไม่น่าไหวแล้วล่ะ
<laughs> สภาพ
ไม่น่าไหวแล้วล่ะ
ไฮเตอร์ไฮเตอร์
เตอร์มา โอ้โอ้ย พวกเราอาจจะต้องเอาหลังชนฝาก่อนถ้าเกิดมันมา
รูปดาวรูปลูกตา
หลังชนฝาฝาไหนอะฝาไหนฝาไหนก็
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เอาสักฝาหนึ่งอะ
พี่ลูกตาอยู่ชั้นสองลูกตาอยู่ชั้นสอง
เฮ้ย แมงมุมแม่ไม้ดำ จุ๊บแจงมาพี่มาแล้ว
ปิดประตูด้วยพี่เข้ามาปิดประตูเข้ามาปิดประตูก่อน
มีวามีวา
เฮ้ยมันใกล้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 
ปิดปิดปิด
มาได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยฉาย
เอ้ย
อย่าไปเล่นไปเล่นผม
ฉายไฟ
ไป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 เอาเอาเอา
จุ๊บแจง
อย่าเพิ่งช่วยพี่ก่อนพี่
ไปตู้ไปตู้ไปตู้
แจง
อย่าเพิ่งช่วยอย่าเพิ่งช่วยหนีไปก่อน
โอเคโอเคมันเอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
แจ้งมาแจ้งมาแจ้ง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 เฉยแจ้งเฉย
เฮ้ยแป้งโดนแล้วแป้งโดนแล้ว เฮ้ยแป้งโดนลากไปแล้ว
โอเค ไปดูไปดู เอาไปช่วยแป้งต่อช่วยแป้งต่อ
แมงมุม simulator อีกแล้วจะกลับมาได้รังแมงมุมเอ้ย
<laughs> อุ้ย
แป้งแป้งอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ตอนนี้เหรอพี่อยู่ชั้นสองอยู่ใกล้ๆกับเอ่อแท่นทำพิธีรูปมังกรอะ
พี่ฉันไปช่วยพี่แป้งก่อนแป๊บนึง
โอ้ยแต่ระวังดีๆนะ ข้างๆฉันอะมีหลายตัวมากเลยแมงมุมฉันได้ยินเสียง Azazel หัวเราะเยาะพวกเราอะ มันจะกำจัดพวกเราทั้งหมดจะไม่ให้พวกเราช่วยกัน
ข้างหลัง
พี่ปิดประตูหน่อย
ไปเลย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  โอ้ย
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
เฮ้ยข้างหลัง
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหไม่ทันไม่ทัน
โอ้ไม่ทันแป้งเพิ่งตื่น
ไปอีกแล้ว
ตายแล้วตายเล่าเฝ้าแต่ตาย
แป้งชอบรังแมงมุมใช่ไหมล่ะ
จุ๊บแจงไม่ออกมาช่วยฉายไฟ
ไฟมันหมดไอ้ทำไงอะ
เออไฟมันรีช้าน่ะ
ชั่วร้ายชั่วร้าย เจอ
มีแท่น
ต้องลงไปดูข้างล่างอ่ะ
แล้วดิเมื่อกี้เมื่อกี้มันเหมือนมีไข่สองใบที่ยังไม่ได้ล้างทุกคนมา
มีแท่นงูกินหาง เอาตามไปตามไป
เราจะทิ้งเวลาเปล่าๆพี่ๆไม่ได้พวกนายอยู่ไหนกัน
ไปไปไป อยู่นี่ไงข้างหลัง
ลงเลยลงเลยลงเลย
อยู่ข้างหลังอ่ะ
มันมีทางโดดลงอ่ะโดดลงได้เลย
มันมีห้องที่
นี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้เราได้เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วฉายฉาย
แล้วโดดเลยนะ
ฉายอยู่ ฉายฉาย
ไป
เออ
โอเคโดด
เฮ้ยมันมันติดมันติดมันติดมัน
ติดติด
โดดเลยโดดโดด
ติด
พี่รถ
ไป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 
เร็ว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 
เร็ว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 
เข้ามาหลบที่ห้องออนเซ็นก่อน
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อ้าว
พี่กิตเป็นคนมีไข่
เฮ้ยเฮ้ย มีแมงมุมตัวน้อยด้วยจอ ตอนนี้ถ่านไฟฉายพี่หมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้วแม้แต่นิดเดียว
ถ่านผมเหลือ เหลือครึ่งเดียวเท่านั้น
ผม
แป๊บนึงไข่พี่กิจอยู่ไหนอะเราต้องพิทักษ์ไข่พี่กิจ
พี่พี่ พี่ไม่มีไข่
เอา
อ้าวพี่กิตไม่มีไข่แล้วเหรอ
เอ้า เป็นเป็นหมันเหรอ
ไม่ใช่ไข่แมงไข่แมงมุมไข่แมงมุมไม่มีไข่แมงมุม
เอาเหรอ
อ๋อไข่แมงมุม
แล้ว
ตอนนี้เราได้ไข่มาแล้วทั้งหมดสามฟอง
เออ
ก็คือ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมา
เฮ้ย
เหลือแค่นั้นเท่านั้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมา
เฮ้ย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 
ยิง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 
ไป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 มาจากหัวแล้วไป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 
วิ่งแล้ววิ่งไป
ชั้นสองหมดเลยพี่ชั้นสองหมดเลย
โอเค โอเค โอเค
ผมไม่มีใครไปเลยไปเลย
ตอนนี้แป้งถือเป็นไข่เอ่อหัวแพะมานะครับผม โอ้
ผมถือไข่หัวกะโหลก
ยขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ยิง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 ไฟก่อน
เร็ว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 
หัวกะโหลกอยู่เบอร์สี่ใช่ไหมจอ
ใช่ใช่พี่
แมงมุม
เฮ้ย
เฮ้ย
เพียบ
ข้างหลัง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 
ไปข้างหลัง เฮ้ย
พี่วิ่งพี่วิ่ง
นี่นะ ฉันวิ่งจุกมา
ไหวไหมไหวไหม
เอาละนะทุกคนฉันจะทำพิธีเผามันเลย ตรงนี้
ผมต้องจูก่อน
ให้เขารู้
จุ๊บแจงช่วยด้วย
ว่านี่คือ
พี่มันอยู่ในห้องน้ำ
ไข่หัวแพะในตำนาน
ไหวไหม
ไป
พี่กินไปแล้ว
แปะแล้วเอา
เอาแกเรียบร้อยแล้วไอ้ผี พี่กิตจอยังรอดอยู่ไหม
จะรอดแล้วพี่จะตายจะตายโอ๊ยจะตาย
พี่ไม่รอด
ไม
ชิปชิป่แล้วเหลือคนเดียวเนี่ย
ไม่จริง
แป้ง
มันเอาไป
เฮ้ยไม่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 มันมาแล้ว
ไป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 
คือตอนนี้เรามีเรามีไข่แล้วใช่ไหม
เออ เฮ้ย อ่า
ใครโดนใครโดน
คนที่กรี๊ดตะเกีย
พอมันเป็นเก้าตัวแล้วมันแบบ มันโหดมากอะ ตอนนี้พวกเราได้ไข่สองใบสุดท้ายแล้วนะคะ
ฉันว่า
ไข่ลูกตาครับไข่ลูกตาครับ
จุ๊บแจงมีหนึ่ง พี่ไม้มีหนึ่ง ลูกตา
พี่เราต้องเดินไปพร้อมกันไม่งั้นจะไม่รอดแน่มันอยู่หน้าตู้
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่จะเอาไฮเตอร์ลั่นมัน
ไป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  ลูกลูกตาชั้นไหนวะ
ก็
ลูกกระตายอยู่ห้องเก็บของชั้นสอง
ให้
โอเค
ไม่
ของชั้นสองตรงนี้เลยเอ้ยเอ้ยนี่
ทำไมห้องเก็บของนี่นี่
ในห้องน้ำ
นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่ตรงนี้
ปิดตู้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 
พี่ไม้มา
พี่กิตเร็วพี่กิต
ไม่ต้องปิดเดี๋ยวหนูจะฉายไฟให้เอาปิดก็ได้
โอ้มันก็เกย มันก็เกย
เพื่อความปลอดภัย ด่วนเลย แล้วพี่ไม้
เจอแล้ว
วู้ฮ
พี่กิตมาพี่กิตู้
พี่กิตชั้นไหนพี่กิต
คุณต้องมาช่วยผม ผมกำลังวางอยู่
ชั้นสองชั้นสองห้องเจ็ด ไปช่วยพี่กิตเร็วๆพี่
ชั้นเจ็ด
เออวางเรียบร้อย
ห้องเจ็ด
วางยังเอ้
เออ
ย
เออ
วู้
วู้
เหนื่อยมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มันหนีแมงมุมหนีหมดแล้ว
แมงมุมไปไหนอะ
เออมันไปไหนอะ
แมงมุมมันหนี แมงมุมมันหนี
เฮ้ยมันหนีจริงๆ
อุ้ย
เฮ้ย ฉันอยู่ในร่างยายนี่ไม่ได้แล้วสินะโหดู
โหตุ่มเชียว
ตรงหางมันดิ
อยากบีบสิวอะ
เฮ้ย แกทำอะไรไม่ได้แล้วออกมาจากวิญญาณซาร่าซะ ใช่แกเอาพ่อข้าแกเอาพ่อข้าไป ดูเหมือนว่าแมงมุมจะไม่พอใจกลับเข้าไปที่ตัวของเจ้านั่นเฮ้ยโดน
ไอ้แมงมุมมันทำอะไร
เอา
กิน
กินเฉยเลย
โอ้ยโอ้ย แกต้องทุกข์ทรมานที่เอานางพญาเราไปไอ้ร่างปลอมไอ้จูออนผี
ไอ้แหยง
เห็นแล้วดูขนลุกมากๆอะ
โอ้
ไอ้แหยงอ่ะ
แต่ก็ถือว่าเราก็ผ่านมาได้แบบสมบูรณ์นะคะ รู้สึกว่ามันจะมีอีกหนึ่งฉากจบนะเพื่อนๆ ที่เรายังไม่เคยเห็น เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นฉากจบอะไรและจะสยองขนาดไหน
เฮ้ยเวลสอง
ไปกันค่ะ
การเปล่า
เอ้ย
เฮ้ย
เออ
นั่น นี่ก็คือฉากจบอีกหนึ่งฉาก เออพวกเราจุ๊บแจงเหมือนไมเคิลแจ็คสันอะจุ๊บแจงกำลังเต้นอยู่
ปากิจกำลังดิ้นอยู่ ปากิจกำลังดิ้นอยู่
อืม
นี่คืออาหารแสนอร่อยของหนูๆนะจ๊ะเฮ้ย
อู้
โอ้โห ตัวซาร่าคือหน้าเหมือนผีจูออนอย่างหลอน
ใช่
อีปีศาจชั่ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ฉากจบของพวกเรา เราโดนหมกตู้เหรอเนี่ย
นอนทับ
ศพ
ไม่
ทำไม
ที่ถูกตายไป ศพที่มาทำพิธีกรรม แล้วทำไมมือของพี่ไมค์ แบบตรงมากอะไรอย่างเงี้ย
มาทำไมอึดอัด
โอ้ย และแล้วโรงแรมนี้นะ
อ๋อ
อ่า
คะ ก็มีคนโดนหมกศพตายนั่นก็คือพวกเรา แล้วก็คงไม่มีใครเนี่ยมาเจอพวกเราอีกเลยแน่นอน ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับเกม
ใช่ครับ
Devour นะคะ แป้งบอกเลยว่าการอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากๆแล้วก็โหดมากๆด้วยเนาะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แป้งและเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบา
บาย
ย <laughs>